ลิงตัวนั้นมันมัน tier อะไรอะห้ามันไม่น่าจะถึงห้าไหมสี่เหรอโอ้นี่นี่นี่มันดุมากมันดุมาก ตายเถอะ สี origin มันก็ก็สวยอยู่แล้วเนาะเฮ้ยข้าว่ามันอาจจะ พี วี พี ลิง <laughs> มันอาจจะมันอาจจะ พี วี พี work ก็ได้เนี่ยมันดูคล่องแคล่วมากเลย แต่ว่าต้องตอนโตต้องดูอีกหนึ่งเรื่องปีนต้นไม้ได้ปะไม่ได้นะไม่ได้โอเคไปไปฉันจะเร่งโตฉันจะเร่งโต เฮ้ยแล้วมันปีนได้จริงแต่ว่าปีนต้นไม้ไม่ได้เหรอ เออ มันแค่ปีนภูเขาเก่งโอเครับทราบลิงภูเขาวะโอ้โห ข้างล่างจะมี enemy ด้วยอ่ะมีสักสามสี่ตัวนะลุมทุบ tier สี่ลุมทุบแมงป่องรอยแน่ เฮ้ย เขาเอาแน่เขาเอา เฮ้ย ตอนนี้ฉันยังเล็กอยู่นะ ให้ตายสิเราฉันโต สักหน่อยนิดนึงจะอาจจะโดนแน่ แล้วมันบับไง โอ้ยโอเคยอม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  <laughs> มันไม่เผลอมันไม่เผลอไว้หมอนี่พี่ราชา ใจเย็นๆ <laughs> ให้ตายเถอะ เฮ้ยขึ้นได้เหรอเกินไปเกินไปหรือเปล่ามาตามได้มันก็เกินไปหน่อยแล้วแหละ <laughs> ลิงภูเขารู้จักไหม โอ้โหมาแล้วมาแล้วมาแล้วโตแล้วโตแล้ว แน่นอนว่าลิงภูเขาก็ต้องอยู่บนภูเขาสร้างรังตรงนี้เลยเหมือนราชามันจะ <clears throat> มันจะถอดใจไปแล้วอะ <laughs> มันอุตส่าห์ไปแล้วอ่ะ ใครไปไล่มันกลับมาเนี่ย เอาละ save ชีวิตไว้ให้ดีๆด้วยนะ
แช่แช่
Holy shit นี่มันยีนส์ที่เท่โคตรมันชื่ออะไรนะมันชื่อแร่ something สักอย่างจำไม่ได้ละ Emerald ใช่เออ ฮึบแล้วมัน ไม่ติด โอ้ยก็โตกันสามคนแล้วนะแชท ไปไหมมันถึงเวลาที่เราจะแบบว่าไปหามื้อใหญ่สักหนึ่งมื้อโอ้ยเป็นภาพที่เท่โคตรและพวกเขาก็คือลิงสแหมที่กำลังหาเหยื่อในการเป็นมื้อเที่ยง โอ้ ตัวแม่นั้นได้โตขึ้นสู่ stage หนึ่ง อุ้ย แล้วเขาก็เจอเหยื่อตัวโตมาก คิดว่าไง เราพอไหวไหมสไปโน damage ทีละหกร้อยเลยนะเอาเลยเอาเลยอันนี้ <laughs> จะคิดจะก้มหัวเหรอไม่มีปราณีบอกเลย แล้วคุณเลเวลวันเปิดไปแล้วไงอันนี้ เออ ลิงประจันบาน ผัดผัดกันเข้าอย่าลืมหนีด้วย เออควิดกระเด็น หาจังหวะเข้าก่อน เออหู last shot <laughs> last shot ได้กลัวมากเอาว่ะแก๊งลิงมาทรงคุณภาพมากโคตรเอาอย่างเรื่องเอาอย่างเรื่อง <laughs> น่าเกลียดมากเลยกู เพื่อนสู้กันแทบตายอ่ะไป last shot เขาอันเดียวไปกูกินให้อิ่มยอดยอดแก๊งลิงนี้เรากินเนื้อให้หมดก่อนแล้วกันนะแชทแล้วก็ค่อย ค่อยล่าเราจะไม่ ล่าทิ้ง เลี่ยราด นั่นคือกฎเหล็ก ของที่เราอิ่มอย่างโคตรมื้อนี้ หมดแล้วหายนะมาเยือนแน่ และนี่ก็คือฝูงกวางกาเซลที่กำลังข้ามแม่น้ำนะรอบข้างนั้นระวังด้วยบางทีในน้ำอาจจะมีสัตว์ที่อันตราย พร้อมที่จะโฉบเฉี่ยวเราลงไปกิน เฮ้ยแต่มันก็เหมือนกวางจริงมีเขานะเนี่ย อุ้ย แล้วมันเคนริวไง โอ้โห ตะกัดแรงจัง มาแรงมากจริงมาแรงมากจริง ดูเชิงกับมันดูเชิงกับมันขู่ไงขู่คำรามให้เกรงกลัว เออขวิดแบบนั้น อย่าให้มันได้ เฮ้ยตายนั่นน่ะลูกอย่าอย่ากระโดดหนี เออเอา เออ เออ เจ็บไหม กระดูกแตกกระดูกหัก ลุมเลย ลิงตกมันเฮ้ยแย่แล้วไปแล้วหนึ่งเฮ้ยกูไปตามแล้ว เฮ้ย เกือบมันเหลือตุ่มเดียวเองอ่ะทีเดียวฉันไม่รอดจริงๆแน่ ชาวว่าไม่น่าจะมีใครนั่นเห็นไหมไม่น่าจะมีใครอุ๊ย ไม่ได้วะแถวนี้มันอาณาเขตฉัน ยอมไม่ได้โครา เอ้ย ลูกกระเด็น เอามาอีกหนึ่งตัว หน่อยเลย อุ้ย หน่อยเลยอุ้ย ขึ้นไม่ตรง เอ้ยคว้างอะไรอย่างนั้นอะ เอองัดไปแล้วงัดไปแล้วลอยละลิ้วเรียบร้อย ลิงตกมันสุดๆ เจ้าไม่รู้จัก แล้ว ที่นี่ ถิ่นฉัน อืม ลอยโอ้ยคุณวิโกะเขาไปเปิดตัวอะไรแล้วอ่ะแชทตัวใหญ่ ยอมได้ไงอ่ะไปดิ แล้วฉันเข้าเข้าข้างไง เออเปิดแล้ว เดี๋ยวฉันชาร์จเดี๋ยวฉันชาร์จสลับกัน สวยงัดมาฉันอีก เอ้าค้าง ขาหัก ว้ายทีเร็ก ระวังทีเร็กด้วยทุกคนทีเร็กนี้ใครอ่ะ นั่นเรียบร้อย อุ้ยตรงนี้มาน่ารักมากเลยอ่ะแม่ลูกว่ะแชท <laughs> ย้อนก็ได้วะ <laughs> วิ่งเลย <laughs> โอ้ย เราปล่อยเขาไปเถอะเขาครอบครัวอบอุ่นเนาะแชทเออ เราจะเราจะซัดทุกคนเลยก็ จิตใจเราไม่ไม่ขนาดนั้นเนาะ เฮ้ยแล้วมันโดนแล้วไงโสพล คุณโสพล หยุดเลย ไอ้ลิงตัวนั้นไอ้นกนั่น เกือบจะเอาลูกเราไปกินแล้วอ่ะ อย่าห่างเหินอย่าเดินห่าง เอ้ย มันเอาลูกเราไปแล้วมันเริ่มลดจำนวนประชากรเราแล้ว คนเริ่มเหลือน้อยแล้ว แล้วมันเปิดจริง แล้วฉันเอาจัง เออ โอ้ย มันกร่อนกัดมันกร่อนกรัดมอบเถอะเจ้าเห็ด ไม่รอดแล้วนี่ไงเพื่อนฉัน กระเด็นไปด้วยอุ้ยหล่นน้ำเลยเหรอแรงมาก เออ อ่า เออ ติดพิษ น้ำท่วม stamina ไม่รี แยกย้ายก่อนนิดเดียว อุ้ย จับถ่วงน้ำโหเดี๋ยวสูญพันธุ์นะ ลิงจะยังลิงจะยังไม่สูญพันธุ์ Holy shit แก๊งซาดิสบันทึกเข้าไป สิบกว่ารูปแล้วเราต้องไปหา position ที่ดีกว่านี้แม่ตอนตอนมีกันเยอะๆก็ไม่คิดนะว่าจะให้ถ่ายเอออุ้ยน้ำลดแล้วไปโก้ เออเราจระเข้จระเข้ชาหุย เจอแล้วแชท ตัวต่อไปเม่นเหรอ เม่นหายอ่ะ มันว่ายน้ำได้เหรอมันมุดน้ำลงไปเหรอแต่ว่าเอาจิ้งจกนั่นก็ได้นะพร้อมนะคุณสองคนสาม สองหนึ่งโก้ ประจัน บาน เออ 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 ตีมัน โอ้โหว่ายน้ำหนีไปแล้วอ่ะ ไม่ทันแต่ว่ายน้ำไม่เก่งขึ้นมาขึ้นมา มีความรู้สึกว่าอีกนิดเดียวแล้วมันจะขิดโอ้ย หล่นน้ำด้วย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  ไวขึ้นไวขึ้น เฮ้ยจะถ่วงน้ำเหรออย่าอย่า งัดออกมา จากใต้ดินแย่แล้ว ตายแน่ฉันตายแน่ฉันตายแน่ ออกก่อนแล้วกันกัน สองคนเรากับเคนริวคุณคุณมิโกะว่าไง แต่เมื่อกี้ตอนสู้กับเคนริวเออ ตรงนู้นอะ มันกัดแรงมากเลยนะเราจะไหวกันจริงๆหรอ แค่สองคนเองอะแต่เขารอแล้วอะ สักตั้งปะล่ะ ไป สู้แค่ตายโหเลย เราจะก็มาเคนริวท้าเลยปะล่ะท้าเลยปะล่ะนี้ เออตะโกนในโอ่งไปหนึ่งที เต็มตัวเลยเต็มตัวเลยซ้ายขวา อุ้ยเขาเขาเล็งแล้วหนึ่งคน แล้วฉันเข้าหลังเองอย่าอย่าอย่าเข้าไปตรงๆเอ้ยโอ้โหเซียนโคตรเฮ้ยโดน ฮึบ โอ้โห แรงมาก กระไดอย่าบอกใครเลยอ่ะ เออแล้วก็ถอยแบบนั้นแหละจบไปแบบนั้นเรื่อยๆ แล้วก็รี stam <laughs> บริหาร stamina ดีๆด้วย งัดเขาให้ไม่โดนไม่โดน ไม่โดนกัด รออยู่รออยู่เข้าได้เข้าได้ในจังหวะนี้ เออ ผัดกันเข้าแบบนั้น ไม่ได้กินแน่เออโอ้ยมัน <laughs> คาปากเลย ชีแล้วเออ หู เฮ้ยมันแรงแรง และฝูงลิง สูญพันธุ์เป็นที่เรียบร้อยอันนี้ เอาละเอาละสุขีชะตาระหว่างโคราและบอเรียวนะซึ่งบอเรียว น่าจะ stage สองสามปะ ซึ่งโครา stage ตันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเอาความจริงผมว่าบอเรียวน่าจะชนะนะแต่ว่าตัวกับ stage ที่เยอะกว่าฉันยอมที่ไหนอะเขาขู่แล้วอะ ตาฉันบ้าง ดูท่าคำรามก็รู้แล้วว่าใครจะชนะ ยังไม่เต็มอีกเหรอเจ้าอะ อุ้ย อืม อืม เอ๊ะ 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 โครามันต้องมาอยู่แล้วอุ้ยมันเริ่มแรงมันเริ่มแรง ทำไมเริ่มแรงอะ เอ๊ะ อึ๊บ กัดหน่อย โครา เอาสู้หน่อย คุณลิชิตทำไมตีไม่โดน โกรา stage ห้าของฉันไวเร็วเลยอะไม่ยอมขอ rematch เมื่อกี้เหมือนจะผิดพลาดฉันว่าเอาใหม่เอาใหม่ rematch rematch เอ้ย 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 พ่น ไฟ ดูดเลือด จะหนีไปไหน โอ้โหตีตีหนืดแล้วเลือดเขาไม่ลดเลย เออ เฮ้ยมีซิปแล้วมีโอกาสไหมเนี่ยรอบนี้ <laughs> โอเคครับยอมก็ได้ โอ้ตายคู่เหรอโอ้ยก็ เอาว่ะแล้วมันดิวไง ตายคู่อ่ะจริงปะแต่ว่าตายคู่ไงเฮ้ยรอบสองก็ดิวไง โอ้โห ได้สิ ข้ารับคำโท ระวังด้วยตัวเล็กตัวน้อย คำเดียวอาจจะหายไปเลยก็ได้ เราพ่นไง วัดกันไปเลยหุย ยังไม่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยเรา เฮ้ยห้าสิบเปอร์เซ็นต์เพราะว่ายิงไฟเกินนี่แหละ โอ้โหชาร์จรอแล้วอะ ยอมที่ไหนอะไม่แต่ฉันเสร็จแล้วไง เปิดก่อนได้ปูด ว้าวลืมเตะออกจากกลุ่มอีกแล้ว โทษทีเตะแล้วสัตว์เลย เอ้ย เอ้ยเนี่ยดูดิตีไม่ค่อยจะโดนเลย เฮ้ยแล้วไปกดผิดรอขอเวลานอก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  มา <laughs> แล้ว ดูดิ ต่อยเขาไม่โดนเลยเออเอามาสองสาม เออ ยังไง เพราะว่าถือว่าสูสีกว่าเมื่อกี้เยอะ เออสามร้อยแล้วขึ้นไป damage ตรงนี้ จะหนีไปไหน กลับมานี่ stamina ไม่มีตาม เฮ้ยตีตีไม่โดนเลยเหรอเออ อ่า แล้วก็พ่นไฟไม่ค่อยจะเข้าพี่แกด้วย ไม่ได้จะตีไม่โดนแล้วแปลกๆเออโดนไปหนึ่งทีแล้วมันฮิวไง พ่นฮิวพ่นฮิวพ่นฮิวสามร้อย อืม มันเจ็บบ้างไหม เออเอาอย่างเรื่อง <laughs> พบแล้วพบแล้วตัวที่สามารถชนะได้อันนี้เจ้าหมอนั่น โนวาสโรมันก็ไม่เบาเนี่ยเอาอย่างเรื่องนี่ stage หนึ่งเองปะเก่งมากเก่งมากโนวาส